เราได้สามแล้วส่วนธาตุดินจะเริ่มที่ราศีมังกร ราศีมังกรนี่ธาตุดิน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาเรียนว่าใครเกิดในช่วงวันที่เท่าไหร่จะเป็นคนราศีธาตุอะไร นะครับ ไอ้นั่นเป็นข่าวราศีแต่เวลาเกิดของคุณจะเป็นตัวกำหนดอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนราศีอะไร นะครับแต่เดือนอาทิตย์เกิดเดือนนั้นก็เรียกว่าเกิดในช่วงของเดือนอาทิตย์อยู่ที่ไหน อาทิตย์จากโคจรปัดเหนือปัดใต้อาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษนี่จะเป็นฤดูร้อน เข้าราศีกรกฎฤดูฝนเข้าราศีตุลฤดูหนาวแล้วเข้าราศีมังกรใบไม้ผลิ สี่ฤดู บ้านเรามีฤดูเดียวร้อนตับแตกอย่างเดียวนะครับบางวันก็ฝนมั่งหนาวมั่งแล้วแต่อารมณ์แปรปรวนแล้วตอนนี้เมื่อก่อนเราเรียนมาบ้านเรามีสามฤดูใช่ไหมร้อนฝนหนาวตอนนี้ นะร้อนฝนก็ตกหนาวฝนก็ตกนะครับอากาศแปรปรวน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศไม่ได้เกิดแบบไม่มีเหตุมีผล ปฏิทินของดวงดาวโหราศาสตร์จะบอกเลยว่าการโคจรของดวงดาวผิดเกิดปกติเกิดขึ้น เมื่อเกิดการโคจรผิดปกติเมื่อไหร่ก็เกิดสิ่งที่มีเกิดขึ้นในโลก เช่นดาวพฤหัสนี่เรารู้ว่าเป็นธาตุดิน ไปเล็งกับไอ้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นธาตุไฟ ไอ้ดาวคู่นี้ถ้าเล็งกันเมื่อไหร่จะเกิดแผ่นดินไหวในปัตตภีนี้ นะครับเกิดแผ่นดินไหวมันแจ้งไว้บอกไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเล็งกันในธาตุน้ำจะเกิดขึ้นสึนามิ สึนามิ เนี่ยเกิดในน้ำ ถ้าเล็งกันในธาตุดิน จะเกิดอะไรครับแผ่นดินไหวแผ่นดินทรุดเกิดในธาตุลมจะเกิดวาตภัย อืมถ้าเกิดในธาตุ อะไรธาตุไฟก็ระวัง ไอ้เนี่ยอัคคีภัย มันนี่เขาคือเขาบอกล่วงหน้าขึ้นมาแล้วแต่มนุษย์เรามองข้ามความปลอดภัย เขาเตือนแล้วแต่เราไม่เชื่อกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นวิชาโหราศาสตร์จึงมีประโยชน์ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าอย่างที่เคยพูดบางคนบอกงมงายไร้สาระคุณเข้ามาดูแล้วหรือ คุณเข้ามาศึกษาดีแล้วหรือ อย่างอย่างผมถามว่าลมมามีไหมเขาบอกมีคุณรู้ได้ไงว่าลมมีคุณลองนำลมให้ผมดูหน่อยดิ ลมมองไม่เห็นแต่รู้ได้โดยการสัมผัส เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่บางอย่างเราไม่รู้อย่าไปคิดว่าสิ่งนั้นไม่มีในโลกมันมี นะครับมันมีเพียงแต่เราเข้าไม่ถึง อย่างเรื่องจิตของวิญญาณเรื่องของ ผีเนี่ยบางคนบอกผีไม่มีแล้วคนไทยแปลกนะนับถือพุทธแต่ชอบพูดอะไรนะถ้าชาติหน้ามีจริงเอาตกลงนับถือพุทธหรือเปล่าเนี่ยพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วชาติหน้ามี อดีตชาติไม่มีชาติปัจจุบันไม่มี ก็เปรียบเสมือนเมื่อวานเนี่ยเอา ถามผมบอกผมถามบอกเมื่อวานเนี่ยมีไหมเขาบอกมีรู้ได้ไงว่ามีไหนเอาเมื่อวานมาให้ดูดิ เอามาไม่ได้เห็นไหมเพราะมันผ่านมาแล้ว แล้วถามว่าพรุ่งนี้มีไหมเขาบอกว่ามีรู้ได้ไงมึงเอาพรุ่งนี้มาให้ดูดิมันก็มีไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงไงชาติหน้าจะมีเมื่อคุณไปอีกภพ เอาง่ายๆแบบหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ให้ง่าย แต่ถามว่าจะรู้ได้ไงพุทธองค์ก็บอกแล้วสิปฏิบัติสิ กรรมฐานสี่สิบวิปัสสนาหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ไปเองฝึกจิตเนี่ยแหละดูจิตตัวเองจิตของเราตอนนี้มันเปรียบเสมือนกับสิ่งนั้นมากระทบไอ้นี่มันกระทบมันก็เลยฟุ้งซ่านเมื่อจิตเรานิ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนิ่งในอารมณ์จนนิ่งเป็นน้ำใสนิ่งอะไรคุณก็จะเห็นเองแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องพิสูจน์ทุกวันผมก็ยังต้องปฏิบัตินั่งผมจะเชื่อพระเจ้าผมต้องไปอย่างนี้ไปจุดนั้นนะนะโหราศาสตร์ที่ผมเรียนมาสามสิบกว่าปีนี่ก็เพื่อจะเรียนรู้สิ่งนี้ว่าเออทำไมมันทายดวงคนได้ ทำไมมันกำหนดวิถีชีวิตได้ แล้วมันก็ใช้ประโยชน์มาได้เยอะด้วย ตามที่ผมดูตอนที่พ่อจะเสีย พ่อก็ถามบอกให้มึงดูดิว่าดวงกูจะไปเมื่อไหร่ผมบอกพ่อให้ผ่านเดือนกุมภาให้ได้นะพ่อต้องพยายามเอาให้ชนะให้ได้ พ่ออย่าท้อใจพ่ออย่าเงี้ย พ่อบอกไม่ครับ กูรู้ว่ากูตายวันไหนพ่อเขาว่าอย่างนี้ ผมก็บอกพ่ออย่าไปคิดอย่างนี้ดิ ปรากฏว่าไงฮะพ่อผมฮะแกเป็นถุงลมโป่งพองนะเพราะนั้นใครที่ดูดบุหรี่มากๆสูบบุหรี่ระวังนะจ๊ะ พ่อผมเสียชีวิตจากถุงลมโป่งพอง เข้ารักษาที่โรงพยาบาล พ่อบอกรักษาก็ไม่หายพ่อผมโดดลงมาเลยครับชั้นสามของโรงพยาบาลครับ พ่อผมไม่สนนะบอกกูไปไม่รอดครับ มึงกำหนดกูเดือนกุมภาเหรอกูไปกุมภาเลยพ่อผมโดดลงไปเลย ไอ้ยามนั่งอยู่จะตกใจดิพ่อหล่นเข้าไปใกล้ๆมันจะตกใจเสียงดังตาบ นะพ่อผมเนี่ยนผมกลับไปหาพ่อตีสี่พ่อโดดตีสอง พ่อก็รู้เดี๋ยวมึงมาโดดก่อนเลยเพื่อความคล่องตัว เนี่ยดูที่พ่อผม ผมก็เลยต้องแก้อะไรวิบากกรรมให้พ่อเพราะการฆ่าตัวตายนี่บาปหนักนะครับ ผมเลยบวชให้พ่อมาตลอดบวชเจ็ดครั้งแล้วครั้งต่อไปครั้งที่แปดแล้วใครบอกบวชสามครั้งครบไม่ได้ผมแปดครั้งแล้วครับท่านผู้ฟัง ผมบวชผมปฏิบัติดิผมไม่ได้บวชไปนอนกินเนี่ยนะผมไปบวชไปปฏิบัติไปถือศีลเข้าป่าเข้าดงผมนะครับเพื่อฝึกจิตของเราเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ที่เราเรียนกันไปคราวแล้วเรียนไปสัปดาห์แล้วและสัปดาห์นี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องธาตุเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับราศีเมษนี่ไฟสิงห์ก็ไฟนะครับธนูก็ไฟเมษไฟชั้นที่หนึ่งสิงห์ชั้นที่สอง นะครับธนูชั้นที่สามถามว่ามันจะมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวมันจะแบ่งชั้นคุณว่าคุณเกิดมาคุณอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ วาสนาคุณไปได้แค่ไหนมันจะบอกนะครับส่วนราศีมังกรก็ดินพฤษภก็ดิน นะครับแล้วราศีกันก็ดิน ไล่เรียงตามมาก่อนแม่ธาตุคือมังกรชั้นที่หนึ่งพฤษภชั้นที่สองแล้วก็ราศีกันชั้นที่สาม ราศีกรกฎแม่น้ำชั้นที่หนึ่งพิจิกชั้นที่สองมีนชั้นที่สามนะครับส่วนลมราศีตุลลมชั้นที่หนึ่งแล้วก็ไปกุมชั้นที่สองแล้วก็มีนเอ้ยเมถุนชั้นที่สามให้อ่านแบบทวนเข็มนาฬิกา นะครับคือทวนเข็มนาฬิกาวงกลมขึ้นมาเนี่ยไอ้วงกลมที่เขียนเป็นตารางนั่นเขาเป็นตัวแทนของอะไรครับ ระบบสุริยะจักรวาล ให้รู้ว่าจักรวาลเนี่ยมันโคจรทวนคือโลกเราเนี่ยจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพราะดาวมันจะหมุนจากไหนดาวจะโคจรจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันเอ้ยหมุนจากตะวันตกไปตะวันออกโลกเราหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาไงดาวมันจึงขึ้นมาเห็นนะถ้าดาวทุกดวงมันหมุนไปทางเดียวกันหมดมันก็ไม่มีดาวโผล่ขึ้นทางทิศตะวันออกเลยเห็นไหมดาวทุกดวงจะหมุนจากตะวันออกไปตะวันตกโลกจะหมุนจากตะวันตกไปตะวันออก มันจึงเกิดการสวนกันขึ้นมาให้ดวงดาวนี้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวที่โคจรแต่ละราศีเนี่ยเขาบอกว่าจะศึกษาจะรู้ได้ไงครับรู้แต่ปฏิทินโหราศาสตร์นะมันจะบอกนะครับว่าดาวอะไรอยู่ตรงไหนของจักรวาล นะครับวันนี้ช่วงที่สองของการเรียนโหราศาสตร์ของเราก็ จะยุติลงแค่นี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเรียนต่อเรียนไปเรื่อยๆเรียนทีละเล็กทีละน้อยเพราะท่านจะได้ติดต่อรายการของเรานานๆรักน้อยๆแต่ให้นานๆนะครับเดี๋ยวช่วงที่สามจะเป็นการอ่านดวงชะตาบุคคลทางบ้านที่ส่งมานะครับส่วนช่วงที่สองนี่เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับผม